ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีสัญลักษณ์กากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีเทวดารักษาตัวอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในชีวิตที่ผ่านมาของคุณเนี่ยเคยเกือบตายมาแล้วหลายหน แต่คุณก็รอดพ้นมาได้ คุณเป็นคนที่มี sixth sense ลางสังหรณ์ฝันถึงเหตุการณ์ฝันแม่น แต่เป็นคนทำคุณคนไม่ขึ้นนะครับ ช่วยเหลือใครแล้วก็แล้วกันไป ถึงเวลาเราจะไปขอความช่วยเหลือจากเขา เขาจะเฉดหัวคุณเขาจะไม่สนใจคุณนะครับ เพราะฉะนั้นเงินทองเนี่ยหาได้เก็บไว้กับตัวมากๆนะครับทำบุญแบ่งทำบุญบ้าง แบ่งช่วยเหลือคนสัตว์บ้างนะครับ แต่ไม่ได้หวังว่าเขาจะมาคืนให้กับเรา เพราะมันเราไม่ได้คืนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเอง อาจารย์จะแนะนำแบบนี้ ถ้าคุณมีชีวิตแบบนี้นะครับทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆนะครับ มันจะกลับร้ายกลายดี แล้วก็ฝากกดติดตามช่องอาจารย์ไว้นะครับ ฝากสมัครไว้ คุณจะได้รับความรู้ดีๆแบบนี้
ฝากกดติดตามด้วยนะครับ